ถามเยอะถามกูเยอะกูก็ไม่ใช่รู้เยอะอีดอกฉันไม่เจอที่ไหนอร่อยเท่าฉันชอบมาก
สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับกีตาร์สวัสดี Channel ทุกคนเนาะมื้อนี้ต้ามีแขกรับเชิญสุดพิเศษของต้ามาเนาะอ่ะเข้ามา เอ้ยเอ้ยอยู่นี่
สบายด
อันนี้ก็คือ
ี นุนีค่ะ
เมามอย
เอ้ามาแม่นุนีหวะ
บอแมนรุ่นนี้บ่ได้หน้าแบบนี้
รุ่นนี้บ่ได้หน้าแบบนี้
รุ่นนี้ขี้ร้ายกว่านี้ Maomoy งามก่อนแท้
แท้ว่ะอ๋อ
อยู่เป็นเนาะ
เออ
อ่ะมื้อนี้มาพบกับ
สวัสดีค่ะ Maomoy Channel ค่ะ
สามารถติดตามได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะ มาความมวลความหัวความซืนเนาะไปที่ Maomoy เนาะแต่มักสาระมาที่กีตาร์
มักสาระมาที่กีตาร์
เดี๋ยวเมื่อนี้คอยสิต้องเว้าเราอ่ะ
แม่นแล้ว
คอยเว้าบ่เก่ง
เว้าบ่เก่งแท้บอก
แท้
รู้สึกว่าเจ้าน่ะเป็นคนเว้าเก่ง
โดย
ได้ยินข่าวมาว่าเจ้าเป็นคนเว้าเก่ง
คือต้องถามผัวเก่าๆ
<laughs> เว้าอ่ะเว้าผัวเก่าคือผัวลาว อ๋อ
ผัวเราว่าเว้าเก่งบอหมายถึงว่าพูดด้วยเก่งไหม
มันจะสั่นเนาะโอเคท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เราต้องบอกก่อนว่าเราอยู่ที่
อยู่ที่ Index Living Mall บางใหญ่
แม่นแล้วเรามาที่ห้าง
ตำแซ่บ by ทราย
แม่นแล้วเพราะว่าตานั้นได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาก่อนแล้วว่าแบบมันแซ่บหลายเนาะอยากรู้ว่าจะแซ่บขนาดใดของเด็ดขนาดใดเดี๋ยวเขาไปกินกันดีกว่าเนาะแต่มื้อนี้
โดย มื่อนี้อย่าง
เขาเหมาเลี้ยง
แท้ว่ะ
<laughs> บ่ยอมบ่ยอม
ไป เมื่อบ้านเมื่อเฮือน
บ่ยอมบ่ยอมไปทางนี้ทางนี้
เมื่อเฮือน
โอ้โห โอ้บ่เคยกิน มันมีไข่อย่างเดียวนี่
เหลาสามไข่
เหลาสามไข่
มันก็จะมีไข่ปูไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็ไข่แมงดา
ไข่ปลาเรียวเซียวคือปลาอย่าง
ไข่ปลาเรียวเซียวก็คือปลาริวกิว
ปลาริวกิวอ่ะงงไปอีก
ถามเยอะถามกูเยอะกูก็ไม่ใช่รู้เยอะ
เห็นบอกเป็นคนรู้เยอะไม่ใช่เหรอคะ
ไม่เยอะถ้ารู้เยอะก็จะต้องเอาเรื่องผู้ชายของกีตาร์มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในแล้วในช่อง
นั่นแหละไม่เป็นไรกูตัดออกช่องกู
ไม่เป็นไรกูตัดออกช่องกู
ตาลุด <laughs> ลืมไปเลยว่าช่องมัน อยากจะบอกก่อนว่าร้านตำแซ่บ
เมนู
by ทรายอ่ะ
เออ
เมนูหลักเขาคือเมนูเหลากีตาร์
อ่า
เมนูเหลาเนี่ยมันก็คือประมาณว่าส้มตำแต่เขาเอาสายบัว
อื
มาใช้แทนถั่วฝักยาว
ม อ่าฮะ
เพราะว่าบางคนแบบอาจจะเหม็นขงเหม็นเขียว
อืม
แล้วก็ปรุงรสเป็นลักษณะคล้ายๆยำซึ่งนี่
ยำ อ่า
คอหมูย่างกับอันนี้เหลารวม
โอเค อือฮึ
คือรสชาติจะคล้ายคลึงกัน
โอเค
แต่วันนี้เธอโชคดีมาก
ว่า
เพราะเธอมากับคนสวยอย่างฉัน
เออฮะ
เธอจึงได้ชิมเมนูใหม่ก่อนใครเพื่อน
เออเลิศขอเดี๋ยวขอปรบมือก่อน
นี่คือ เหลาแซลมอนสายบัว
อ่าฮะ อันนี้คือเมนูใหม่
กับเหลากุ้งสายบัวปกติเขาจะใช้แต่
ไหลบัว
ถูกต้อง
ตอนนี้ใส่
นี่ให้คุณผู้ชมเบิ่งให้คุณผู้ชมเบิ่งว่า
ไหลบัว อ๋อมันต่าง
สายบัวกับไหลบัวนี่มันบอกคือกันเด้มันบอกคือกันมันบอกคือกัน
มันคนละไส้มันคนละไส้
สายบัวเนี่ยมันจะแข็ง
อืม
เอ้ยไหลบัวนี่มันจะแข็ง
อันนี้
ไหลบัวสีขาว
คือ อันนี้ไหลบัวนี่สายบัว
มันแข็งแต่มันเล็ก
แต่มันเล็กอ่ะ
สายบัวนี่มันบอกแข็งปันใด
แล้วสรุปเมามัก
แต่มันใหญ่
สรุปเมามักสายบัวหรือไหลบัว
บอมมักทั้งคู่เลยเพราะมักทั้งใหญ่แล้วก็แข็ง
ใหญ่และก็แข็ง
สรุปมักคือ
มัก
ใหญ่และยาว
บอมักเลยนี่ต้องใหญ่และแข็งอันนี้บอมัก
อันนี้บ่มัก อันนี้มันบ่แข็ง
มันบอแข็ง
อันนี้มันแข็งละน้อย
มันแข็งแต่น้อย
อันนี้ใหญ่แค่บ่แข็ง
อันนี้ใหญ่แต่บอแข็ง
อ๋อ เมาต้องเอาข้างใหญ่ทั้งแข็ง
ทั้งใหญ่ทั้งแข็ง
โอเค เรียบร้อย
คนตัดต่อขอแบบเอฟเฟกต์โปปาโปปาเลยนะจุดนี้
<laughs> ไป ขอชิมก่อนอะ
นะ ให้ชิมเหลารวมก่อนเพราะนี่เป็นรสชาติปกติ
เรารวม อันนี้ใช่ไหม อ๋อ โอเค อ่ะท่านผู้ชมเนาะขอผูมาก่อน
คือสิดูดปูมาโชว์อะ
แม่นมักดูด
มักดูดปะ ดูดคือเป็นตาแซบเนาะ
อืม อุ้ย ปูบ่คาวเลยทุกคน
อันนี้เป็นเหลา ปลาหมึก
หืม อืม
คือแซ่บแซ่บแซ่บว่า
โอ้ แซ่บขนลุก
เหลาเขาว่ารสชาติมันเข้มข้นหอมมะนาว
อืม
เผ็ดแซ่บจี๊ดจ๊าดคือเอามากินกับอะไรก็อร่อยนี่ดูดปูดงปูดำเนี่ยมันอร่อยหมด
อืม อ่ะเดี๋ยวฉันขอกินชิมน้ำมันก่อนเมื่อกี้กินแต่ตัว
แต่โอ้โหเผ็ดมากเลยอ่ะ
แซ่บ มันจะมีรสชาติแบบ
มีเอาเพิ่มไหมคะตรงนั้นนะน้อยเดี๋ยวมันไม่พอเอา
เปรี้ยวแต่บ่ได้เปรี้ยวจี๊ดน่ะเปรี้ยวแบบพอดีพอดีนะทุกคนมันเปรี้ยวแล้วมันมีกลมกล่อมกับรสชาติของ
แพ้ป่ะ
เครื่องปรุงอะ
ป๊าด
ป๊าด
แต่นั้น
ต้องขอขอบใจข้าวเม่าที่แบบแนะนำให้ฮู้จักตำแซ่บ by ทรายเด้อ
มันต้องขอบใจกูมึงลากกูมากูเหนื่อยมาก
<laughs>
นี่อยากจะชิมเมนูใหม่เพราะเมนูใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ปลาร้าสูตรใหม่
อ่ะ
คือปกติปลาร้าตำแซ่บ by ทรายจะเป็นปลาร้าแบบว่าปลาร้าผู้ดีผู้ดีหน่อยคือกลิ่นบอกค่อยมีคือดมแล้วบอกค่อยมีกลิ่นแต่ไงเดี๋ยวพี่นั่นพี่ทรายเหรอ
พอดี รอบนี้คือ อ๋ อ พอเห็นเขาเมามาปุ๊บ
พี่ทรายเหรอ คุณผู้ชมเฮ้ยนี่เรามาแบบไม่ได้บอกก่อนนะแล้วเราก็เจอพี่ทรายปรบมือ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมที่กำลังเบิ่งอยู่
โดย
นี่คือพี่ทรายตำนานเจ้าของร้านตำแซ่บ
พี่ทราย
by ทราย
ตำแซ่บ by ทราย
ปิดหน้าอยู่เพราะว่าหน้ายังไม่เข้าที่เท่าใด
อ๋อยังไม่เข้าดิ
ยัง
ไม่ใช่เขาปิด
ไม่มีวันมาเขาที่เลย
กลัว
ปลาร้าใหม่ใช่ไหม
เออจะบอกว่าก็ไม่น่าจะเป็นปลาร้าใหม่จะมีปรับปรุงสูตรนิดนึง
โอ้มันมีความแบบว่า นัวนัว
ใช่ไหม
หนูรู้สึกว่ามันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความอีสานขึ้นจาก
ใช่
เหลาปกติของเราเงี้ย
ก็คือมันมีการใช้ปลาร้าตัวใหม่เข้ามาตรงนี้ด้วยเพราะว่า พอดีอ่ะตอนนั้นอ่ะลูกค้าแบบว่าสั่งกลับบ้านแล้วก็โทรมาบอกทางร้านว่าสั่งแบบปลาร้าทำไมไม่ใส่ปลาร้าให้ซึ่งเราก็ใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่ากลิ่นปลาร้าไม่ออกเลยมันแบบ อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องปรับสูตรนิดนึงให้มัน นัวขึ้น
ปลาร้าผู้ดีไป เพิ่มความแซ่บขึ้นอีกนิดนึง
ใช่ใช่ ใช่
เข้าใจแล้วอันนี้คือแบบผู้ดีพอเขาเมามาปุ๊บปลาร้าเพิ่มกลิ่นที่มันแบบมีความคล้ายคลึงกับกลิ่นโตข้าวเม่า เดี๋ยวตอนถามเป็นบอกเห็นไหม
บอกเป็นอย่าง อย่าให้มึงไปช่องกู ไปเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้เรื่อง
<laughs> พอเป็นอย่าง
โอเคตามสบายเลยนะคะขอบคุณนะ
โอ้ย โดยขอบใจเด้อ
ไม่น่าเชื่อเลยนะเจอกันที่นี่
<laughs> แซ่บหลายเด้อแซ่บหลาย
เดี๋ยวเจอกันอีกเดี๋ยวเจอกันอีก
นัวจริงๆ
นัว
คือปกติแล้วอย่างที่บอกว่าปลาร้าตำแซ่บ by ทรายเขาจะกลิ่นแบบไม่ค่อยออกเท่าไหร่เป็นแบบเป็นนัวแบบเบาๆ
นะฮะ
อันนี้คือนัวเลย
มา อู้ทุกคนกุ้งกับกุ้งสะอาดเที่ยววันเนี้ย กุ้งนี่เป็นกุ้งที่แบบว่า น่าใส่ใจจริงเนาะ
นัวขนาดนี้ นี่อย่างนี้เลยจ้ากีตาร์สบายดี
นี่คือสูตรเจ้า ฝันดีแล้วมื้อนี้ค่อยเนี่ย โอ้ยแซ่บโอ้ยนั่งรถ3 ชั่วโมงกับสิมากิน คันแบบมันแซ่บขนาดนี้น่ะ เนาะ ตอนแรกมันแบบนั่งรถมาบอกเมื่อยๆอะมาซิมอันนี้คืออย่างนะ ไข่สามไข่
เราสามไข่
เราสามไข่
ในนี้จะมีไข่ปลาเรียวเซียว
มีไข่ข้าวเม่า
ไข่ปูแล้วก็ไข่แมงดา
เฮ้ย ไข่แมงเม่าไม่ใช่ไข่ข้าวเม่า อ๋อ ทุกคนก็ไม่เคยกินไข่พวกนี้ ขออีกบันหนึ่ง
ปกติกินแต่ไข่อะไรเหรอ
อร่อยหลาย ไม่บอกไข่เป็ดไข่ไก่นี่มันจะมีรสชาติแบบเค็มนิดๆ
คุณผู้ชมในช่องกีตาร์สบายดีส่วนมากนี่เป็นคุณผู้ชมจากทาง
ทางลาว
นครหลวงเวียงจันทร์ทางลาวแม่นบอก
แล้วกับประเทศไทย
แล้วก็ประเทศไทย ค่อยมีคำถามเพราะว่า
ว่า
เกี่ยวกับภาษาลาวเพราะว่าค่อยนี่บอกแม่นเข้าใจหลายเนาะเรื่องภาษาลาว ค่อยก็จะได้ยินกีตาร์เวลาแบบคุยโทรศัพท์กับผู้ชายก็จะมีแบบ
กับผู้ชายด้วยนะ
กินตู้กินนมกินตู้กินนม ค่อยอยากฮู้ค่อยอยากสิฮู้
ประกาศเพื่ออีกที มันกลับเพื่ออีกที
กินตู้กินนม
ประกาศเพื่ออีกที
มันหมายความว่าจังได เพราะค่อยอ่ะพยายามไป search Google แล้ว
ไม่เป็นไรช่องกูกูตัดออกได้
เดี๋ยวกูไปเม้นถาม
เดี๋ยวกูไปเม้นถาม
อ่ะไหนชิมเหลาแซลมอน
เราแซลมอนใส่
อันนี้เป็นเหลาแซลมอนแบบใหม่เป็น
มัน
ไหลบัวอย่ามาแย่งข้าวเหนียวกู
ยัดข้าวเหนียวข่อยให้ยัง ของกู
ของกูอยู่นี้กูถืออยู่
แตง ทุกคนก็อ่ะก๊อปปี้ แบรนด์เนมเลยเนาะข้าวเม่า นัวมากมึง
นัวบอก
นัว
จิ้มเบิ้งจิ้มเบิ้ง กุ้งแก้วแช่น้ำปลา
โอเค อ่ะเข้ามา อุ้ยโตบักใหญ่เลยทุกคนอันนี้แช่น้ำเปล่าวะ
แช่น้ำปลา
กุ้งนะโตใหญ่ให้ไงวะ
บอกแม่นแช่ซีอิ๊วนี่เขียวเศษจิ้มแดง
จิ้มนี่ก่อน จิ้มนี่ก่อนแล้วก็จิ้มนี่
แล้วก็เอาไปจิ้มนี่ กระเทียมเจียวให้มันติดขึ้นมา
จิ้มอะไร
อย่างนั้นอย่างนั้น
นี่จริงเหรอ
แล้วก็เอามาใส่ปากเพื่อน ก็เว้ายอกเว้ายอกเว้ายอก
เดี๋ยวเขาจะมากินเข้าไปเลย แบบ
เป็นจังไดเป็นจังไดเป็นจังได
เดี๋ยว มันต้องกินนี่ห้อง กระเทียมแซ่บหลาย
แมนบอกเลยว่าไม่ใช่กระเทียมธรรมดา
คือกระเทียม
กระเทียมเจียวกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวครับ
ร้านนี้เขาชื่อว่าตำแซ่บ by ทราย มันสิบอกมีส้มตำบ่ได้มันต้องมีตำบักหุ่งด้วย
โอเคตำมะฮุง
ยกตำบักหุ่งมาให้คุณผู้ชมเบิ่ง
เฮ้ยนี่มันคือตำมะฮุงลาว
นี่มันคือตำบักหุ่งลาวซึ่งบอกเลยว่าเป็นเมนูในดวงใจของกัจจังจีรา
ถูกต้อง
ไปกับกัจจังรอบนู้นกัจจังสั่งมาลอง ตาหลุด
เฮ้ยเจ้านี่ อันเนี้ยคือส้มตำลาวจริง ๆ จะทำแบบนี้เส้นแบบนี้เลย
โดย โดย
แล้วสีแบบนี้ทำแบบนี้
โดย อยากให้เจ้าได้ซิม
มา
ซิมเบิ้ง
เฮาซิมาเบิ่งกันเนาะว่าตำบักหุ่งลาวกับไทยที่แบบคนไทยตำเนี่ย
ค่าตัวกูนี่กูต้องได้เยอะมากนะ เพราะว่าเป็นระบบสองภาษา
<laughs>
คือเว้าได้หลายภาษา เพราะว่าเฮานี้มีผัวมาแล้วทั่วทีป
ทั่วทีปทั่วประเทศ
มีผัวแล้วทั่วทีป
ทั่วทีปทั่วแดน
ทั่วทีปทั่วแดน
เรื่องโรคต่างๆ เยอะ
เยอะ
ใช่โรคต่างๆ <laughs> ได้สิกระจังจีรา
<laughs> โอเคมาเอามาชิมกัน
เออซิมเบิงซิมเบิงซิมเบิงอยากให้ได้ซิมเบิงอุ้ยกินคำเล็กๆ ไม่เป็นเลยเนาะคำน้อยๆนี่ กินบ่ได้เนาะ
นัว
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 คือเขาบอกแม่นใส่ปลาแดกอย่างเดียว เขาใส่เคยเข้าไปด้วย
เคยคือ
เคยคือกะปิ คนลาวนี่เรียกกะปิว่าอะไร เรียกว่ากะปิ โอเค
สำหรับคนไทย อยากกินส้มตำลาว ที่เป็นแบบรสชาติลาวแท้ๆแนะนำเลย อันนี้คือเป็นตำบักหุ่งที่เป็นตำบักหุ่งลาวแท้ๆตำบักหุ่งลาวรู้ไหมคืออะไร
ตำบักหุ่งลาวก็คือใส่ปลาร้าใส่กะปิ
ตำบักหุ่งลาวคือส้มตำลาว
เอาอีห่าฉันรู้อยู่แล้วก็แค่แปลไทยเป็นลาวเป็นไทย
บางคนเขาไม่รู้นะตำบักหุ่งคืออะไรอ่ะ
แท้หวะ
บ่ได้รู้บ่รู้บางคนนะไปพูดดิ
บักหุ่งเนี่ยภาษาอีสานคือมะละกอ
อืม
ส่วนกีตาร์เนี่ยภาษาอีสานคือบักฮาบักฮาใช่บอกแม่นบอกบอกแม่นหว่าอันนี้บักหุ่งอันนี้บักฮา
บ่แม่นภาษาอีสานคือ เอื้อย
เอื้อยหวะ
เอื้อย ภาษาเราคือเอื้อย
เอื้อย
อันนี้คือเอิ้นว่าเอื้อยคือกัน
อืม
เนาะเหมือนมาเล่นตลกเลยอ่ะมาชิมเมนูคอหมูทอด
เป็นเหล่ามีคอหมูทอด
โอ้ยตอนบักใหญ่มาเบิ่งดูสิแซ่บบ่ติดเปรี้ยวมากจานเนี้ย
เปรี้ยวป่ะ
เปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวเค็ม
คนที่ชอบเปรี้ยวเค็มนี่คือรสชาตินี่เลยเหล่าคอหมูย่างทุกคนจะบ่ใส่น้ำปลาร้าบ่ใส่น้ำปลาแดกเนาะตัวนี้จะเป็นแบบรสชาติแบบว่าเป็นยำท่านผู้ชมไว้ตรงนี้ก่อนค่อยบ่ไหวแล้ว
โดย
ค่อยบ่ไหวแล้วนะ
เจ้าดูดไป เจ้าดูดไปคอยซีเท้าความเรื่องตำแซ่บ by ทรายตำแซ่บ by ทรายเนี่ยเขาเป็นร้านที่ขึ้นชื่อมาเนิ่นนาน สาขาแรกเนี่ยเขาอยู่ที่พัทยานะโครงการเดอะลิตเติ้ลวอล์กพัทยา ใครไปพัทยาเนี่ยไปแวะกินได้ ส่วนอันเนี้ยเป็นสาขากรุงเทพปริมณฑลสาขาแรกก็คือ สาขาบางใหญ่กำลังจะมีสาขาที่ 3
คือ
คือสาขาเจียงใหม่ใหม่ใหม่
เฮ้ยจริงเหรอ
แมน
ไปเชียงใหม่
แมนจ้า
แซ่บต้า confirm ให้เลยว่า เป็นห้านที่วัตถุดิบแบบสะอาดสุดๆเลยทุกคน นอกจากใหม่สดแล้วต้องสะอาดนำนะ อันนี้สะอาดพร้อมดับกลิ่นทุกอย่างมาแบบบ่ได้กินเลยอ่ะปูมาเนี่ยเวลากินเข้าไปปุ๊บนะมันจะมีความเย็นน้อยนึงแล้วเนื้อนี่คือเป็นเนื้อสดๆที่สัมผัสได้เลยทุกคน
คือเอาตรงๆของทะเลเขาสดหมด
อืม
กลิ่นคาวเดียวที่มันแบบเหม็นจักน้อยนึงที่มันแบบลอยออกมามาจากกีตาร์มาจากกีตาร์เท่านั้นเลยนอกนั้นคือบ่มีกลิ่นอย่าง อาบน้ำแล้วบ่หนีมือนี้
ปลาร้าสูตรใหม่นะกลิ่นคือมึงเลยเนี่ย
อ่ะ <laughs> อยากสิเชิญส่วน
ว่า
ทั้งคนไทยคนลาวคนอีสาน
แม่น
คน
ทั่วประเทศคนทั่วทีป
มาลองกินตำแซ่บ by ทรายเพราะว่าเป็นร้านในดวงใจของข้าน้อย
โดย ของข้าน้อยโอ้ยมาเว้ามัวแท้เป็นอย่างคือว่าภาษาลาวได้ก็เจ้าถาม
เอาแท้แท้เลยบอก
เออแท้ๆเลยแบบบ่ตอแหล
ก็คือ มีผัวลาว
มีผัวลาวเห็นไหมกินผัวมีผัวไปทั่วที่ทั่วแดน
มีผัวลาวก็เว้าเราได้
และมีผัวฝรั่ง
พูดภาษาอังกฤษได้
พูดภาษาอังกฤษได้เว้าได้ไหม
เว้าได้เว้าได้หมดเว้าฝรั่งได้เว้าแขกได้เว้าจีนได้
เว้าได้ เว้าวันละกี่รอบ
แล้วแต่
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 ไหนขอฝรั่งอีกรอบหนึ่งดิเว้าฝรั่งดิ
ฝรั่งเว้าฝรั่งจะเป็นอย่างนี้เพราะว่ายะ
<laughs> เดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่ละเว้าคือพูดเว้า
ไรหน่อย อ๋อเว้าคือพูด
เอ้ยนี่คิดไปไหนเนี่ยคิดไปไหนเนี่ยเราเนี่ยฮะยังไงเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนยังไงฮะ
อ๋อ hello hello hello
ไม่ใช่ บองจู
บ่องชุกอันนั้นมันฝรั่งเศส
เอาภาษาฝรั่ง ก็ฝรั่งเศสก็ถูกแล้วไงคือพูดอะไรอ่ะ
อ๋อ
<laughs> มึงภาษาไทยอ่ะภาษาฝรั่งอ่ะคนเราฝรั่งก็เลยคือฝรั่ง
พบกับรายการกีตาร์ตีกับข้าวเม่า
อ๋อ
<laughs>
ไม่มีวันไหนที่ไม่ตีกันจริง
ตีกันทุกวันแต่จริงๆในใจเราเกลียดกัน
เออ ก็เกลียดกัน
เกลียดกัน ก็เลยตีกันเพราะว่าในใจมันเกลียดกัน
ก็คือคิดถูกแล้วนะคะคุณผู้ชม อ่ะ
ตำไทยของตำแซ่บ by ทรายนะฉันไม่เจอที่ไหนอร่อยเท่าฉันชอบมาก ไก่ย่างกูวางไก่ทอดไว้ตรงนี้มันไปใส่หมดแล้ว
อยู่นี่ สงสัยมือผีเอาไปกินนะมึง
มือผีบอก
โอ้ยมึงมือผีสั่ง2 จานนะแต่ว่า
แต่ว่ามามือผีเอาตรงนี้
เศษเพื่อ เศษอาหารเต็มจานเลยมึง
แปลกมากเลยเขาสั่งกันอ่ะจานเดียวเองยำหอยแครงเราหอยแครง
โอ้ เออ
แต่แบบ เศษอ่ะ
เศษอ่ะเต็มจานโอ้
มันเลยจานหอยแครงไปแล้วอ่ะงงป่ะ
กูก็งง
แปลกอ่ะ
ไม่แปลกใจหรอกเดี๋ยวให้ สกอร์เห็นตอนมือผี สอดเข้ามา
<laughs>
นะคะเราจะเก็บหลักฐานไปสืบดูนะคะว่ามือผีนี่มาจากไหนนะ
นี่คอยได้ข่าวว่า
ว่าอุ๊ย แซ่บแท้ ทุกคน มันกรอบอ่ะแบบเฮ้ยมึงกูแบบ สกูปเนี้ย
เดี๋ยวว่าคำหยาบมามึงกู ลูกคุณดูอย่างกูรับไม่ได้ถามเยอะถามกูเยอะกูก็ไม่ใช่รู้เยอะอีบ่องชุก
เด้อ
มันต้องขอบใจกูมึงลากกูมากูเหนื่อยมาก
<laughs> นี่คือช่องกูนะอย่าลืมนะ
ลืม
<laughs> ลืมตัว ท่านผู้ชมค่ะ ดูไว้นะคะ แซ่บสู่แซ่บหลาย คอนเฟิร์มเลยต้าคอนเฟิร์มให้ว่าฮ้านนี้แซ่บทุกอย่างอีหลี แม้แต่ตำลาว ตำลาวคนลาวซิมเอง ตำลาวแบบตำลาวอีหลี แล้วตำลาวนัวๆอีกทุกคน
โดย คุณผู้ชมก็มื้อนี้นะ กีตาร์ก็พามาซิมเบิง
ซิมเบิง
ฮ้านตำแซ่บ by ทราย
โดย
สาขา Index Living Mall บางใหญ่ ก็บอกเลยว่าแซ่บแท้ แซ่บว่า แซ่บอีหลี คุณผู้ชมแล้วก็ต้องขอขอบใจ
ไม่
นะ ช่อง @maomoy หลายๆ คือช่องนี้นี่เป็นช่องที่ โอ้ บ่เคยคาดคิดว่าจะได้รับเกียรติ มาออกช่องของกีตาร์สบายดี ต้องขอขอบคุณ
กีตาร์รู้ไหมตั้งนานไม่ใช่หรอว่า @เม่ามอย เกลียด ทำไมรู้สึกว่าเพิ่งได้รับเกียรติ
เกลียดอย่าง
เกลียดไง
มุกนี้ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ตัดออกด้วย ไม่ได้ มุกนี้ไม่ได้เลย บ่ได้เลย บ่ได้เลย มุกนี้บ่ได้เลย
บอกให้แล้วว่ามึงเป็นเพื่อน
อย่าบอก กูไม่อยากรู้จักมึงเลย พอมึงเล่นมุกนี้
กูอาย
ข้าวเม่าขอโทษกีตาร์ค่ะ
ก็ฝากไป Subscribe ช่อง @เม่ามอย ด้วยนะคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับกีตาร์ด้วย
โดย
นะ แล้วก็มื้อหน้ากีตาร์สิพาไปซิมหยัง ทำหยัง ก็ฝากติดตามด้วย
เฮ็ดหยัง บ่แม่น
เฮ็ดหยังบ่
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง กีตาร์สิไปเฮ็ดหยัง ไปซิมหยัง ก็ฝากติดตามด้วย
โอเค
มื้อนี้ไปแล้ว สบายดี
ขอบใจกีตาร์ที่ชวน @เม่ามอย มาออก
ขอบใจ @เม่ามอย ด้วย
สบายดีเด้อ
สบายดี สำหรับคนที่คิดว่าข้าวเม่า
ในมือผี มือผี มือผี
ข้าวเม่า หน้าเหมือนหนูนี คอมเมนต์กันมา เพราะว่ามีคนเว้าให้ฟังหลายคนแล้ว
ว่า
ว่าข้าวเม่ากับหนูนีหน้าคือฝาแฝด
นูนีไม่ได้หน้าแบบนี้ นูนีไม่ได้หน้าแบบนี้
สำหรับใครที่อยากด่าเชิญเต็มที่ ไม่รับคอมเมนต์ค่ะ
ถูกต้องค่ะ